รถเข้าใหม่ครับพี่ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว Mid Smart Cab Prerunner เกียร์ออโต้ไมล์50,000 เกียร์อัตโนมัติครับพี่ เกียร์อัตโนมัติได้เบาะไฟฟ้าคันนี้สีเทารถปี 2022 รถปี 2022 คือหล่อยันเงา นะหล่อยันเงาผมบอกเลยคันนี้สวยจัด สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมในออโต้คาร์นะครับ วันนี้ได้กระบะมาคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ เป็นโฉมปี 2022 นะครับ เป็นปี 2022 เลยนะ ตัวรถเนี่ย เพิ่งซื้อเข้ามานะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ปี 22 นะ ป้ายแดงเปิดตัวอยู่ 854,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะ รถคันนี้เลขไมล์50,000นะครับ ผมเสนอขายในราคา 599,000 บาทนะครับ เป็นตัว Smart Cab Prerunner คือตัวใหม่แบบปิ๊งเลยนะ เป็นรุ่น 2.4 ตัว Mid นะครับ ตัวรถเนี่ย โอ้โห ใหม่กริป ผมบอกเลยว่าใหม่กริปนะครับ มี 2 คันนะ แต่ว่าอีกคันหนึ่งเป็นเกียร์ manual นะครับ ได้เป็น Entry นะ แต่คันนี้เป็นรุ่น Mid นะครับ ได้สีเทานะครับ สวยๆเลยนะ ตัวรถเป็น Smart Cab นะไฟหน้านะครับ เป็น projector lens นะครับ เป็น projector lens นะครับ พร้อม Daytime Running Light เส้นด้านบนนะครับ ชุดกันชนชิดเลย ชุดกันชนชิดนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัว Mid เนี่ยจะได้เซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์วัดระยะมานะครับ มีเซ็นเซอร์วัดระยะมา แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ย <coughs> ตัวคิ้วมันจะเป็นโครเมียม ตัวคิ้วมันจะเป็นโครเมียมหมดเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ ใครหา Smart Cab เกียร์ออโต้นะครับของค่าย Revo อยู่นะครับ ก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ รถปี 22 นะ รถอยู่ประมาณ 2 ปีกว่าๆเนาะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับแล้วก็ 5 ปี 150,000 โลนะสำหรับคันนี้นะ แต่ของเราเนี่ยได้ตัวประกันเครื่องยนต์และเกียร์อยู่แล้วเนาะ2 ปีนะสำหรับลูกค้าที่จองนะครับผ่านออนไลน์นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะรัดด้วยยางโยโกฮาม่า ยางโยโกฮาม่านะครับ ยางใหม่ตัวล้อแม็กเนี่ยได้เป็นสีเทา ตัวล้อแม็กเนี่ยได้เป็นสีเทานะครับ ข้างในสวยเลยโครงสร้างเดิม โครงสร้างเดิมหมดนะครับ ตัวรถเป็นปี 22 นะ เป็น Smart Cab Prerunner พวกกระจกต่างๆ ก็ปรับพับไฟฟ้านะครับ ปรับพับไฟฟ้ามีบันไดข้างเรียบร้อยนะครับ มีบันไดข้างเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวสูงนะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่เขาปรับเซตช่วงล่างใหม่นะครับ เป็นตัว Super Flex นะครับ Suspension นั่นเองนะครับ มันก็จะด้านท้ายมันจะไม่ค่อยกระเด้งเท่าไหร่นะครับ ติดฟิล์มมาเบอร์ประมาณ 80 นะ ค่อนข้างมืดเลยนะครับนะด้านในนะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับสีดำนะครับ พวงมาลัยเป็น multi นะครับ หนัง 3 ก้านนะครับ เลขไมล์อยู่นี่ 50,000นะครับ 9,000นะครับ 47 กิโลเนาะ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อApple CarPlay นะครับ แล้วก็ตัว Android Auto ได้นะครับ 599,000 บาทเท่านั้น ระบบแอร์เนี่ยเป็นอนาล็อกนะหรือเป็น manual นั่นเองนะครับ แล้วตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 6 speed มีเกียร์สปอร์ตให้คือตัว S นะครับ สามารถปรับแบบ change ขึ้น change ลงได้เลย แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้ก็คือ Eco Mode นะครับ แล้วก็ตัว Power Mode นั่นเอง นะครับพวก คือคอนโซลทุกอย่างพวงมาลัยใหม่หมดเลยนะครับ ใหม่แบบใหม่จริง นะครับ ไม่ได้บิวไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ารถเนี่ยวิ่งน้อยไมล์แค่50,000นะครับ ตัวเบาะเนี่ยได้เป็นแบบเบาะหนังสวยๆ เบาะหนังสวยๆ นะครับ ตึงๆ ไม่มีฉีกขาด นะ ตึงๆ ไม่มีฉีกขาดเลย นะครับ นะได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะเบาะไฟฟ้าคนขับ ก็จะปรับขึ้นปรับลงเอนได้หมด แต่ว่าไม่มีดันหลังนะ มันไม่ใช่แบบเหมือนแคมรี่ นะตัวนี้ก็เป็น Smart Cab เนาะตัว พวกแม่แรงอะไรต่างๆ มันจะอยู่ใต้เบาะตรงนี้ นะครับ แล้วก็ หัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับ นะบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้คือซอก cab เดิมรถไม่เคยกระทบจากด้านข้างแน่นอน นะครับ ตัวบนตัวล่างเป็นเหมือนกัน ตัวบนตัวล่างเป็นเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมดึงตัวพวกกระดูกงูให้ดูก็ได้นะรถปี24พี่รถแบบใหม่จัดเลย เนี่ย เม็ดอาร์คเดิมโครงสร้างเดิมหมด นะครับ ด้านลงด้านหน้า สวยกิฟ นะหัวน็อตไม่มีแกะ หัวน็อตไม่มีแกะ นะครับ นี่รถสวยนะใครสนใจคันนี้นะครับ ก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ MIIZ MIZZ หรือว่าจะโทรเบอร์ก็ได้นะครับ 096 535 5153 นะครับ พวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับมอกทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแรงกดบรรทุกน้ำหนักนะครับเขาก็จะมีบอกไว้ว่าคันนี้รับน้ำหนักได้สูงสุดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะจริงแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับยางด้วยนะ ยางรถก็มีผลนะครับกับการแบกน้ำหนัก นะครับ ซอก cab เดิม ตัวกระบะก็เดิม เนี่ย นะ Revo Smart Cab Prerunner พี่ 699,000 บาท นะครับ liner ตัวนี้เราเบิกให้ใหม่เลยนะครับ liner เราเบิกให้ใหม่เลยยังมีโค้ดอยู่เลย นะครับ นะด้านหลังก็พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับ ตัวแม็กเนี่ยไม่ถ้าเป็น4ประตูแม็กมันจะเป็นอีกลายหนึ่งแต่ถ้าเป็น cab เนี่ยแม็กมันจะลายเดียวกับ Entry นะครับ ตอนแรกก็สับสนอยู่เหมือนกัน นะเพราะว่ามันมีปีเดียวกัน2คัน แล้วมันเป็นสีขาวคันหนึ่งเป็นเกียร์ธรรมดา เป็น Entry กับ Mid จริงๆ จอกลางมันก็ต่างกันนะ จอกลางมันก็ต่างกันใน liner ระเบิดใหม่ นะของ Best Liner นะครับ ช่วงล่างก็เป็น Superflex Suspension นะครับ ไฟท้ายเป็น LED ไฟท้ายเป็น LED นะครับ รุ่น Mid มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 ใช่ไหม แล้วก็ฝังเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาอีก 4 จุด ฝังมาอีก 4 จุด นะครับ มือเปิดด้านท้ายก็เป็นโครเมียม นะ เป็นโครเมียม นะครับ สวยๆ นะ มีกล้องถอยหลังนะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เรียบร้อย นะสำหรับ Smart Cab Prerunner นะครับ รถสวยๆ แบบนี้นะ ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย 096 535 5153 นะครับ ช่วงลงช่วงล่างแห้งๆ เลยครับพี่ เพลาขับโช้คอัพซ้ายขวานะครับ เดิมหมดเลย เดิมหมดเลย นะครับโอ้ liner ใหม่มาคุ้มมากคันนี้ 699,000 บาท ย้ำนะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์แค่ 50,000 ประหยัดกว่าป้ายแดงไปอยู่ประมาณ 300,000 200,000 ปลายๆป้ายแดงมัน 854,000 บาทใช่ไหมพอเป็นมือ 2 วันนี้นะครับ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Revo นะครับ เป็น Smart Cab Prerunner นะตัวที่ปรับเซตช่วงล่างใหม่นั่นเองนะครับ ที่เป็น Super Flex Suspension นะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งให้ดูนะครับ ว่าคันนี้จะเนียนขนาดไหนนะผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นเบาะไฟฟ้า แล้วไมล์แค่50,000เกียร์ออโต้แบบโอ้โหสวยนะครับ ห้องเครื่องอย่างใหม่ ห้องเครื่องอย่างใหม่นะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS ทุกอย่างใหม่หมดนะ catalytic เดิมๆนะครับ แขนทรงแขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด นี่ เดิมสนิท เดิมสนิทนะครับ ตัว L ตัว R อยู่ครบนะครับนะตัวแบตเนี่ยเป็นปี 67 นะฮะเป็น FB แบตเตอรี่นะครับ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบ คันนี้ 599,000 บาทนะครับ 559,000 บาทนะ ภาพมันอาจเวียงๆนิดนึงนะครับ พอดีไม้กิมบอกเขาเอาไปถ่ายคลิป รอบนี้ก็เลยได้ใช้มือเนี่ยถือมันก็จะแบบไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะก็ฝากไว้ด้วยพี่ Toyota Revo นะฮะ Smart Cab Prerunner นะครับ ตัวมิดเกียร์ออโต้ไมล์50,000 ปี 2022 ราคา 599,000 บาทครับ